สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กยิปซี ดิเอ็กซิท ทุกปัญหามีทางออกด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ 21 ถึงวันที่ 27 กันยายน 2563 ของบุคคลที่เกิดวันศุกร์กันนะคะ สัปดาห์นี้สถานการณ์ของบุคคลที่เกิดวันศุกร์ได้ไพ่เดอะฟูลนะเป็นธาตุลมนะคะ บ่งบอกว่าคุณนั้นต้องการความเป็นอิสระนะคะ คุณอยากจะเดินทาง คุณอยากจะท่องเที่ยว อยากจะทำอะไรใหม่ๆที่ท้าทาย บางคนมีความคิดอยากลาออก อยากเปลี่ยนงาน การมองหางานใหม่ การย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ ว่าง่ายๆก็คือ คุณมีอารมณ์เรื่องของการอยากหนีนะคะ จากสิ่งเดิมๆ อยากหลุดพ้นจากสิ่งเดิมๆที่เห็นที่เป็นอยู่นะคะ อยากจะลองไปเสี่ยงดูบ้าง อยากทำอะไรที่ท้าทายแปลกๆใหม่ๆดูบ้างนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าสิ่งที่ผ่านมาด้านหลังตรงเนี้ย นะ ทำให้คุณรู้สึกว่ามันจำเจและมันไม่น่ารื่นรมสำหรับคุณและ คุณรู้สึกว่าการหาที่ใหม่ๆ หาอะไรที่มันท้าทายน่าตื่นเต้น มันทำให้ ชีวิตของคุณกระชุ่มกระชวยและมีรสชาติมากขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะการงานในสัปดาห์นี้นะคะ ดูทรงแล้วคุณมีความกระตือรือร้นในเรื่องงานมากนะ มีความอยากเรียนรู้นะคะ การมองหา อะไรใหม่ๆนะคะ มาเสริมศักยภาพตัวเอง บางคนเรื่องราวอยากเทคคอร์สสั้นๆนะคะ นะ อย่างนี้เป็นต้นนะ การงานนะคะ สำหรับบางคนนะ อยู่ในช่วงของการถ่ายทอดงาน การรับช่วงงานมาทำต่อ การประสานงาน การทำงานร่วมกับคนอื่น การติดต่องานร่วมกับผู้อื่น การได้ลูกน้องใหม่ ได้ลูกค้าใหม่ การทำงานอยู่บนพื้นฐานของความน่ารื่นรมนะคะ บางองค์กรมีการจัดเลี้ยงภายในด้วยซ้ำนะ แล้วก็ส่วนใครที่มองหางานนะคะ คุณมีโอกาสได้งานใหม่นะคะ คุณมีโอกาสได้งานใหม่นะ แล้วก็ใครที่มองหาจ็อบเสริม จ็อบพิเศษ มีโอกาสนะคะ มีโอกาสมากๆเลยนะ แต่คุณต้องดูก่อนว่าภาวะของคุณเป็นคนขี้เบื่อ คือทำปุ๊บปั๊บปั๊บแป๊บเดี๋ยวก็เบื่อ ปุ๊บปั๊บปั๊บแป๊บเดี๋ยวก็เบื่อ เพราะฉะนั้นข้อแนะนำนะคะ ลองหาอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณสามารถจดจ่อกับมันได้นานๆนะคะ อันนั้นก็คือคุณจะสามารถทำมันได้ดีนะ อย่าเพิ่งไปมองเรื่องผลประโยชน์ตัวเงินสักเท่าไหร่ เอามองที่ความชอบเป็นหลักก่อน เมื่อคุณทำอะไรในส่วนที่คุณชอบแล้ว คุณจะทำกับมันได้นานๆ แล้วก็ส่วนที่ได้ลาภผลอันนั้นคือกำไรมองแบบนี้แล้วคุณจะมีความสุขนะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินภาวะของคุณในสัปดาห์นี้ค่อนข้างผันผวนนะ ความเป็นราชาดาบ นะคะ การเงินความเป็นราชาดาบ นี่นะ ความเป็นราชาดาบ บางคนมีภาระทางด้านการเงิน มีความรับผิดชอบทางด้านการเงินค่อนข้างเยอะ แต่บางคนก็โชคดีนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับฐานดวงนะ มีผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือด้านการเงินนะคะ แต่ด้วยความเป็นธาตุลมอาจจะไม่เสถียร อาจจะมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่นะ แล้วแต่นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ให้ระวังเรื่องของหลัง ช่วงหลัง ทางเดินหายใจ นะคะ หรือทรวงอกหัวใจ สายตาการอักเสบ บางคนจะมีการเจ็บการป่วยก็เพราะเรื่องการหักโหมมากเกินไป การหักโหมที่ได้จากการกิจกรรมทางการงานและรวมถึงกิจกรรมที่คุณทำอยู่เช่นการออกกำลังกายอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดนะ บางคนมีความคิดอยากจะสร้างความมั่นคงก่อน แต่ในขณะเดียวกันบางคนก็มีการติดต่อกับคนที่เด็กกว่าหรืออ่อนกว่าน่ารื่นรมนะคะ แต่จะเป็นความรักได้ไหมคงต้องใช้เวลานะ ส่วนในมุมของคนที่มีคู่หรือมีแฟนนะคะ ให้ระวังเรื่องของความเย็นชาทิฐิ ต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลกันมากเกินไป นะคะ เลยทำให้ ไม่ค่อยเข้าใจกันนะ บางคู่นะคะ มีการมองภาพอนาคตการสร้างความมั่นคงร่วมกัน การมีบุตรอย่างนี้เป็นต้นนะ เอาละค่ะ จบไปแล้วสำหรับการทำนายดวงรายสัปดาห์ของบุคคลที่เกิดวันศุกร์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันได้ ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ